ปั้นเป็นไรเดอร์วัย20ปลายๆรับงานช่วงค่ำในชานเมือง คืนนี้ฟ้ามืดสนิทไร้แม้แต่แสงจันทร์ เขาได้รับออเดอร์ไปส่งในซอยข้างวัดเก่าแก่แห่งหนึ่ง วัดที่ว่ากันว่าผีดุเพราะอยู่ริมป่าช้าเก่า เมื่อปั้นไปถึงหน้าซอยส่งของให้ลูกค้าเสร็จ ลูกค้ากำชับเสียงเข้ม พี่ตอนกลับ ขับออกทางเดิมด้วยนะ อย่าไปผิดซอยล่ะ ปั้นพยักหน้าโดยไม่คิดมาก เพราะคิดว่าอย่างไรก็มี GPS ช่วยนำทาง หลังจากส่งของเสร็จ เขาขึ้นรถกด GPS ตามปกติ กลับไม่ได้สนใจว่าทางที่ผ่านไปไม่ใช่ทางเดิม GPS นำเขาเลี้ยวซ้ายออกจากหน้าบ้านลูกค้าไปอีกซอยหนึ่งที่เงียบและมืดมากกว่า บ้านสองข้างทางเป็นเรือนไม้เก่าโทรมๆมีแต่ต้นไม้ลึกทึบเสาไฟฟ้าคดงอ ไฟกระพริบวูบวาบ บรรยากาศเย็นวาบผิดปกติ แต่ปั้นคิดว่ารีบขับรีบกลับแล้วกัน ขับมาได้สักพัก ปั้นเริ่มเห็นอะไรบางอย่าง ใต้เสาไฟต้นถัดไปมีเงาสูงผิดธรรมชาติ ก้มๆเงยๆ เหมือนกำลังมองหาอะไรอยู่ริมทาง พอขับเข้าไปใกล้ ปั้นถึงได้เห็นชัด เป็นร่างดำยืนสูงกว่าคน3 เท่า เนื้อตัวผอมจนเห็นกระดูก ผิวดำคล้ำเหมือนถูกไฟไหม้ คอเหยียดยาว หน้าตาเลอะเลือน เหมือนจะร้องครางออกมาเบาๆ เสียงเหมือนคนหิวโหยสุดขีด มันค่อยๆ หันหน้ามามองปั้น ทันใดนั้น GPS ก็ดับลงดื้อๆ หน้าจอมือถือดับสนิท รถของปั้นก็เกิดอาการกระตุก เหมือนล้อหน้าสะดุดอะไรบางอย่าง หัวใจของเขาเต้นละรัว เขาเร่งเครื่องสุดชีวิต แต่เหมือนถนนยิ่งยืดยาวไม่มีที่สิ้นสุด เปรตร่างนั้นย่างเดินสามขุมตามมาเรื่อยๆ ขาเรียวยาวก้าวค่อมถนน ทีละก้าวสองก้าวระยะยิ่งใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ในหัวของปั้นนึกถึงคำของลูกค้า อย่าเข้าผิดซอยนะ ปั้นหันซ้ายมองเห็นซอยเล็กๆ มีป้ายไม้ผุๆ เขียนว่า วัดโบราณ เขาไม่ลังเลแม้แต่นิดเดียว เขาหักเลี้ยวรถเข้าไปในซอยนั้น เหมือนมีแรงดึงพาเขาเข้าไปในเขตวัดอย่างรวดเร็ว ทันทีที่รถเข้าไปในเขตวัด เสียงกรีดร้องแหลมสูงดังลั่นจากด้านหลัง เสียงเหมือนคนถูกไฟเผาทั้งเป็น ดังขึ้นจนสะเทือนพื้น ปั้นจอดรถลงอย่างหมดแรง ไม่นานมีเงาคนสวมจีวรสีหม่นเดินถือเทียนเล่มเล็กๆ เดินเข้ามาหา เป็นเจ้าอาวาสวัดนี้นั่นเอง ท่านยิ้มอย่างใจเย็นและเอื้อมมือมาจับไหล่ปั้นอย่างเบาๆ ไม่ต้องกลัว เจ้าตัวนั้นตามเข้ามาในเขตวัดไม่ได้ ปั้นน้ำตาคลอหันหน้าไปมองข้างหลังร่างเปรตนั้นยังยืนค้ำอยู่ที่หน้าปากซอยมือยาวๆฟาดพื้นด้วยความโกรธแต่ไม่กล้าเข้ามาแม้แต่ก้าวเดียว มันส่งเสียงกรีดร้องก่อนค่อยๆจางหายไปในความมืด ปั้นได้แต่ยกมือไหว้ขอบคุณเจ้าอาวาสก่อนสัญญากับตัวเองว่าครั้งหน้าจะจำซอยให้ดีและจะไม่ไว้ใจ GPS เด็ดขาด
ผมชื่อโจ้ทำงานอยู่ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งในย่านชานเมืองที่มีโรงพยาบาลเก่าอยู่ใกล้ๆร้านนี้เปิด 24 ชั่วโมงและผมมักจะได้เข้าเวรดึกบ่อยๆ ช่วงนั้นมีลูกค้าประจำคนหนึ่งเป็นผู้หญิงใส่ชุดขาวดูโทรมๆหน้าซีดๆเข้ามาซื้อของเดิมๆทุกคืนนมกล่องหนึ่งและขนมปังหนึ่งแพ็คไม่เคยพูดอะไรแค่พยักหน้าเบาๆแล้วเดินไปจ่ายเงิน ผมก็คิดว่าเธอคงทำงานกะดึกเลยไม่ได้ใส่ใจอะไรจนกระทั่งคืนหนึ่งวันนั้นผมทำงานกับเพื่อนอีกคนหนึ่งชื่อเอ็มซึ่งไม่เคยเจอผู้หญิงคนนั้นมาก่อนพอเธอเข้าร้านผมก็ทักลูกค้าประจำนี่เองแล้วหันไปมองเอ็มให้เตรียมของเหมือนเดิม เอ็มกลับถามผมเสียงสั่นว่ามึงพูดกับใครวะ ผมหันไปดูหญิงคนนั้นยืนอยู่ตรงตู้แช่แล้วหายไปต่อหน้าต่อตา ผมตกใจสุดขีดรีบย้อนดูกล้องวงจรปิดย้อนดูทุกมุมแต่ไม่เห็นผู้หญิงคนนั้นอยู่ในคลิปเลยตอนเช้าผมเล่าให้ป้าข้างร้านฟังแกเงียบไปนานก่อนจะพูดว่า เมื่อก่อนตรงที่เป็นร้านเคยเป็นห้องเก็บศพของโรงพยาบาลเขาเป็นพยาบาลเวรดึก ประสบอุบัติเหตุขากลับและร่างถูกเก็บไว้ที่นี่หลายวันก่อนญาติจะมา บางทีเขาอาจจะคิดว่าตัวเองยังไม่เลิกเวร ผมชื่อบอยเป็นพนักงานสะดวกซื้อแห่งหนึ่งที่เปิด 24 ชั่วโมงอยู่ริมถนนเส้นเก่าๆใกล้ชานเมือง แทบไม่มีบ้านคนอยู่ใกล้ตอนกลางวันทุกอย่างดูปกติดีครับแต่ใครๆก็ไม่อยากมาทำงานกะดึกเพราะว่ากันว่า ร้านนี้มีอะไรบางอย่างอยู่คืนวันหนึ่งเป็นกะดึกที่ผมอยู่เวรคนเดียวเพื่อนอีกคนขอลาออกไปแล้วผมจึงต้องอยู่คนเดียวจนถึงเช้าประมาณตี 2ขณะกำลังจัดของอยู่ผมเห็นเงาคนเดินผ่านหน้าร้านแต่กล้องวงจรปิดไม่มีภาพผมเลยเดินไปดูก็ไม่มีใครอยู่เลยสักพักหนึ่งมีเสียงติ้งประตูอัตโนมัติเปิดเองแต่ไม่มีใครเดินเข้ามาผมเริ่มขนลุกรีบเดินไปปิดประตูเป็นระบบแมนนวลแล้วกลับมานั่งหลังเคาน์เตอร์ผ่านไปไม่ถึง5 นาทีอยู่ดีๆเครื่องแคชเชียร์ก็ดังปี๊บเหมือนมีคนกำลังหยิบของแล้วสแกนเองทางร้านว่างเปล่าผมลุกไปดูเจอขวดน้ำเปล่าใบหนึ่งวางอยู่ตรงเคาน์เตอร์ทั้งที่ผมแน่ใจว่าไม่มีใครเข้าร้านและกล้องวงจรปิดก็ยังไม่เห็นอะไรเลยผมเริ่มทนไม่ไหวรีบกดโทรหาเจ้าของร้าน เจ้าของกลับพูดเสียงเบาๆว่าไม่ต้องตกใจนะเขามาทุกคืนเขาชอบน้ำขวดนั้นอย่าลืมเปิดน้ำให้เขาด้วยล่ะแล้ววางไว้หน้าร้านทุกครั้งไม่งั้นเขาจะมาหลอก เป็นหัวหน้าช่างรีโนเวทบ้านรับงานออนไลน์จากลูกค้าคนหนึ่งเขาส่ง location มาให้บอกว่าอยากรีโนเวทบ้านมือสองหนึ่งหลังที่ร้างมาเกือบ10 ปีเขาบอกว่ากะจะรีโนเวทแล้วขายต่อขอแค่จัดการให้เรียบร้อยก็ฟังดูง่ายๆผมเลยตกลงรับงานแล้วพาลูกน้องไปอยู่3 วันติด วันแรกลูกน้องตั้งเต็นท์นอนในบ้านเพราะสนามข้างนอกรก กลางคืนพวกมันได้ยินเสียงเดินไปเดินมาอยู่ภายในบ้านทั้งที่ไม่มีใครขึ้นลงไม่มีใครเข้าออกจากเต็นท์วันที่สองเสียงในห้องน้ำยังคงมีเสียงประตูเปิดเสียงคนเดินวนไปวนมาทั้งที่ระบบน้ำในห้องน้ำใช้ไม่ได้เลยผมเริ่มรู้สึกแปลกๆแล้ววันที่สามตอนกลางคืนผมไปเยี่ยมลูกน้องและตรวจงานบนชั้นสองด้วยตัวเองหน้าห้องน้ำที่มีเสียงอยู่บ่อยๆประตูมันเปิดแง้มตอนแรกผมคิดว่าพวกมันลืมปิดแต่พอเดินเข้าไปใกล้ๆจู่ๆมีผู้หญิงคนหนึ่งคลานออกมาจากห้องน้ำเลือดเต็มตัวดวงตาของเธอจ้องมาที่ผมปากพึมพำว่าช่วยฉันด้วย จากนั้นเธอก็หายไปต่อหน้าต่อตาจำไม่ได้ด้วยซ้ำช็อกสลบไปตอนไหนรู้ตัวอีกทีลูกน้องแบกลงมานอนข้างล่างผมตัดสินใจทันทีทิ้งงานคืนเงินและโทรไปบอกลูกค้าทันทีว่าทำงานต่อไม่ได้ ลูกค้าเงียบไปสักพักก่อนพูดว่าผมซื้อบ้านหลังนี้เพื่อจะรีโนเวทขายเจ้าของเก่าเขาเล่าให้ฟังว่าเคยปล่อยเช่าให้สองผัวเมียวันหนึ่งพวกเขาทะเลาะกันรุนแรงผัวแทงเมียตายในห้องน้ำแล้วก็หายตัวไป ศพเมียกว่าจะเจอก็ปาเข้าไปหลายวันแล้วผมวางสายแล้วก็ไม่รับงานแบบนี้อีกเลยเพราะบางบ้านไม่ได้ต้องการให้เราซ่อมแต่มันแค่ต้องการให้คนมาเห็นสิ่งที่ยังค้างคาอยู่
ผมชื่อมาโนชอยู่นนทบุรี วันนั้นผมได้หยุดยาว เลยตั้งใจจะไปเยี่ยมเพื่อนเก่าที่อำเภอชุมแสง จังหวัดนครสวรรค์ ระหว่างทางเข้าเขตชุมแสง ผมขับรถเข้ามาเรื่อยๆ จนถึงเวลาประมาณ2 ทุ่ม ตรงข้างทางซ้ายมือ ผมเหลือบไปเห็นร้านขายผลไม้เก่าๆอยู่ร้านหนึ่ง อยู่ติดกับศาลไม้เก่าใหญ่ๆ ที่ผมจำได้ว่าเคยเห็นสมัยเด็กๆ ทั้งๆแถวนั้นมืดสนิท และปกติหลัง1 ทุ่มก็ไม่มีบ้านไหนเปิดไฟแล้ว แต่ร้านนี้ยังเปิดไฟเหลืองๆอยู่ เหมือนรอคนมาซื้อ ผมรู้สึกแปลกใจเล็กน้อย แต่ไม่ได้คิดอะไร ผมตั้งใจจะซื้อผลไม้ไปฝากหลานเพื่อนอยู่แล้ว เลยจอดรถแวะลงไปดู ในร้านมีผลไม้อยู่ไม่กี่ชนิด ดูเก่าๆ มีเงาดำๆอยู่ในร้าน แต่ก็มีมังคุดอยู่พอดี ผมเลยเลือกมา2 โล ราคา100 บาท ผมหยิบเลือกเองกับมือเลยครับ เพราะกลัวจะได้ลูกแข็งๆ มากินไม่ได้ คนขายเป็นป้าแก่ๆอ้วนๆ นั่งอยู่ในเงามืดหลังร้าน แกพูดน้อยมาก มองแทบไม่เห็นหน้าเลยด้วยซ้ำ ผมยื่นเงินให้ ป้าแกก็ยื่นของมา แล้วผมก็รีบขึ้นรถ ขับรถไปบ้านเพื่อน พอถึงบ้านเพื่อน ผมบอกว่า เฮ้ย กูมีของฝากหลานมึง มังคุด2 โล เพื่อนหยิบถุงไปดู แล้วทำหน้างงๆ พูดว่า มึงซื้อจากไหนวะ ดูเหมือนของเก่าเก็บเลยอะผมงง บอกไปว่า กูเพิ่งซื้อมาเมื่อกี้ เลือกเองกับมือเลยนะ มันจะเก่าได้ยังไง เพื่อนผมหยุดนิ่งไป แล้วถามต่อด้วยน้ำเสียงเปลี่ยนไปทันที มึงซื้อจากร้านไหนวะ ผมก็บอกว่า ก็ร้านริมถนน ติดศาลไม้นั่นแหละ ก่อนเข้าชุมแสงไง แถวแถวโค้ง เพื่อนผมเงียบไปสักครู่ แล้วพูดเสียงเบา แต่ชัดเจนว่า มึงเจอยายดำแล้ว ผมงง ยายดำไหนวะ เพื่อนบอกว่าร้านนั้นไม่มีคนขายของแล้ว ยายดำตายไป2 เดือนแล้ว ตอนนั้นรถกระบะหลับในพุ่งชนร้านเต็มๆ แกกำลังเรียงผลไม้อยู่หน้าร้าน หัวของยายดำกระเด็นไปอยู่ในเข่งมังคุดที่วางอยู่หน้าร้านนั่นแหละ ผมนี่ถึงกับพูดไม่ออกขนลุกไปทั้งตัว เพื่อนผมเล่าต่อว่าตั้งแต่ยายดำตายไม่มีใครกล้าเปิดร้านตรงนั้นอีกเลย เพราะหลังจากนั้นมีคนขับผ่านช่วงเวลากลางคืน เห็นยายดำนั่งขายของอยู่ บางคนเห็นแกยิ้ม บางคนเห็นแกรูปร่างเหมือนเดิม แต่ไม่มีหัวนั่งอยู่ข้างๆเข่งมังคุด นั้นเป็นวันสงกรานต์ครับ ผมกับเพื่อนชอบขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวซิ่งกันทั่วนนทบุรี ตั้งแต่ปากเกร็ด สามัคคี สนามบินน้ำ บางบัวทอง บางกลาง จนมาจบที่บางกรวยไทรน้อย ใกล้บ้านผม บ้านทาวน์เฮาส์แถวไทรน้อย ก่อนที่จะเข้าบ้าน ผมกับเพื่อนยังคุยกันเล่นๆว่าขี่วนสักรอบดีไหม เผื่อเจอสาวถูกใจจะได้ขอเบอร์ แต่พอขี่วนจนถึงประมาณ2 ทุ่มก็ไม่มีใครเล่นน้ำแล้ว เงียบกว่าทุกปี เลยคุยกันว่าแยกย้ายกันก่อน พรุ่งนี้ค่อยลุยกันใหม่ เพื่อนผมแยกกลับบ้าน เหลือผมที่ขี่มอเตอร์ไซค์คนเดียวกำลังเลาะจะออกจากซอยข้างวัดหนึ่งในย่านนั้น ขณะกำลังเลี้ยวออกจากซอย สายตาของผมก็เหลือไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง เธอใส่ชุดกี่เพ้าสีแดง เดินช้าๆ อยู่ริมทางซ้ายมือ ท่าทางดูเงียบๆ ร้องเพลงเบาๆอยู่คนเดียว เพลงลูกกรุงเก่าๆ แบบจีนๆ ผมชะลอรถเพราะตกใจว่าใครมาเดินในชุดแบบนั้นตอน2 ทุ่มยังไม่ทันที่จะขี่ผ่าน ผมต้องสะดุ้งสุดตัว เพราะขาของเธอไม่ติดพื้น เธอลอยเหนือถนนไปประมาณฟุตหนึ่ง เดินต่อไปช้าๆ เหมือนไม่รู้ว่ามีคนเห็น จังหวะนั้นเอง ผมรีบบิดสุดแรงเกิด ไม่เหลียวหลัง ขี่ทะลุออกซอยไปแบบลืมหายใจ พอกลับถึงบ้าน ผมรีบโทรหาเพื่อนคนหนึ่งที่เคยบวชอยู่วัดแถวนั้น สิ่งที่เพื่อนเล่าให้ฟังทำให้ผมพูดไม่ออกไปสักพักใหญ่ เพื่อนบอกว่า มึงเจอวิญญาณผู้หญิงที่ตายตรงนั้นแน่ๆ เขาเล่าต่อว่าตรุษจีนปีก่อนมีผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดกี่เพ้าสีแดง จับได้ว่าสามีแอบมีเมียน้อย แถมบ้านเมียน้อยอยู่หลังวัดนั่นเอง เธอโมโหจัดขับรถไปที่บ้านเมียน้อย ยิงสามีและเมียน้อยตายคาที่ ก่อนที่จะกลับมาย่านวัดและยิงตัวเองตายตรงริมถนนข้างวัดที่ผมขี่ผ่านมานั่นแหละ ตั้งแต่นั้นมาคนแถวนั้นเล่ากันว่าบางคืนจะเห็นผู้หญิงในชุดกี่เพ้าเดินร้องเพลงเบาๆข้างซอย บางคนก็เห็นแค่เงา แต่บางคนเห็นเธอลอยอยู่เหนือพื้น เหมือนเธอไม่รู้ว่าตัวเองตายไปแล้ว
ผมอายุ 25 ปี ทำงานที่กรุงเทพ วันหนึ่งพ่อกับแม่มาคุยเรื่องบวช ผมไม่อยากบวชเท่าไหร่ แต่เพื่อความสุขของท่าน ผมก็ยอม ท่านให้ผมไปบวชวัดแถวบ้านเกิดที่ภาคเหนือ เป็นวัดเงียบๆ บนเนินเขา มีต้นไม้เยอะ สงบดี ผมได้อยู่กุฏิที่ตั้งอยู่ตรงข้ามกับเมรุ เปิดหน้าต่างมาก็เห็นเลย ก่อนจะขึ้นกุฏิ เจ้าอาวาสกำชับเสียงเข้มว่า ถ้าคืนไหนได้ยินเสียงแปลกๆอย่าทักอย่าเปิดหน้าต่างเด็ดขาดให้แผ่เมตตาไปเงียบๆฟังแล้วก็เฉยๆเพราะส่วนตัวไม่ค่อยเชื่อเรื่องผีแค่คิดว่าท่านอาจจะกลัวพระใหม่ตกใจอะไรแบบนั้นคืนแรกผมเหงาคิดถึงเพื่อนคิดถึงแฟนมือถือก็แทบไม่มีสัญญาณพอสวดมนต์เสร็จก็เลยเข้านอนอ่านการ์ตูนแต่พอใกล้จะหลับผมได้ยินเสียงหวีดเสียงหวีดมันดังมากเสียงมันแหลมเหมือนคนหายใจติดขัดหรือหมาโดนบีบคออยู่ใกล้มากเหมือนอยู่หลังหน้าต่างแต่ผมไม่เปิดดูคิดว่าหมาหรือสัตว์อะไรบางอย่างก็แผ่เมตตาแล้วหลับไปคืนที่สองเสียงเดิมมาอีกครั้งผมเริ่มรำคาญคิดถึงแฟนคิดถึงเพื่อนเลยตัดสินใจเปิดหน้าต่างหาสัญญาณโทรศัพท์สัญญาณขึ้นขีดเดียวแต่พอโทรติดผมคุยกับเพื่อนได้แค่ไม่กี่นาทีเสียงหวีดดังขึ้นระหว่างคุยเพื่อนก็ถามว่าเสียงอะไรอะพระ ผมตอบว่าหมามั้งมันร้องมา2 วันแล้ว แต่ตาผมมันเหลือบไปทางเมรุแล้วเห็นเงาดำสูงมาก มันเดินวนรอบเมรุในขณะเดียวกันมันก็แหกปากกรีดร้องออกมาเสียงกรีดนั่นไม่ใช่หมาไม่ใช่คนแต่มันคือเสียงเปรตผมรีบวางสายปิดหน้าต่างทันที นั่งพนมมือแผ่เมตตาสวดมนต์เสียงสั่นจนมันเงียบไปเช้าวันรุ่งขึ้นผมตัดสินใจเล่าให้เจ้าอาวาสฟังท่านพยักหน้าเบาๆแล้วพูดว่าเขาอยู่ที่นี่มานานแล้วเป็นเจ้าอาวาสองค์ก่อนสมัยยังมีชีวิตท่านนำเงินไปใช้ส่วนตัวแจกจ่ายให้ญาติเอาเงินสร้างบ้านซื้อรถพอตายไปก็ไปไหนไม่ได้ยังวนเวียนแถวเมรุนี่แหละหลังจากวันนั้นผมอยู่ต่อไม่ไหวบวชได้แค่2 วันก็ย้ายไปอยู่ในเมืองเพราะจิตใจไม่สงบแม้แต่นิดเดียว